สวัสดีครับผมนายไพโรจน์จตุเทน ผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าเรือภูสิงห์ ตำบลภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ผมจะพาทุกๆท่าน ไปชมของดีบ้านฉัน แอดท่าเรือภูสิงห์ ขอเชิญชมได้เลยครับ
ริมฝั่งลำน้ำเปล่าพวกหนุ่มสาวมารวมกันชาวเมืองสหัสขันธ์บ้านท่าเรือถิ่นภูสิงห์อ่อนซ่อนทิวทัศน์งามทั่วเขตข้ามสวยงามจริงบ้านเฮามีทุกสิ่งถิ่นนิยมอุดมหลายสะพานยาวเทพสุดาพี่น้องมากันมากมายท่องเที่ยวชมน้ำใสล่องแพไปชมแพ
ผมนายสวัสดิ์ พุ่มประมัน
จ้า สวัสดีจ้า ฉันแม่แดงค่ะ
ประธานกลุ่ม
ประธานกลุ่ม วิสาหกิจชุมชน
สินค้าผลิตภัณฑ์ที่เด่นๆของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ของ ของ
มีโยกหลากหลาย เช่นไส้อั่วปลาส้มปลาตะเพียนส้มปลาชิ้น ส้มปลาฟักมัมไข่ปลาและแหนมปลาที่มีสินค้าเด่นๆที่ถือคติประจำใจอยู่ มีอยู่คือหนึ่งสันปลาสด อรรถรสของความอร่อยและซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมรักจุตาทิศเป็นหนึ่งในกลุ่มแม่บ้านบ้านท่าเรือนะคะ ประวัติของกลุ่มแม่บ้านบ้านท่าเรือก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้นทะเบียน OTOP กับกรมการพัฒนาชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์ของเรามีหลากหลายชนิด ขอเชิญชมสินค้าของเราได้เลยค่ะ
ล่องเรืองมกุ้งปลาสายธาราเลี้ยงชีพเราวิธีประมงบอกเคยเศร้าอยู่กับน้ำคำลงแรงชีวิตโตมากับน้ำออกเรือจำจนตะวันแดงพลบคำพอมีแหงได้สนุกสุขหันษามาเด้อมากินปลาใหญ่มางมกุ้งใหญ่สวนเสเฮฮาชาวท่าเรือภูสิงห์มีน้ กน้ำใจดีสีลำน้ำป่า